ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สองหัวหอกสำคัญนะครับก็คือคุณอัจฉริยะและก็อาจารย์ปานเทพซึ่งแน่นอนครับล่าสุดเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับคุณอัจฉริยะนะครับแล้วก็อาจารย์ปานเทพก็ได้ไปสังเกตการณ์และไปได้ร่วมนะครับกับ ดี เอส ไอ ทำการลงสำรวจและก็ลงตรวจสอบพื้นที่โดยการใช้เครื่องมือสแกนในพื้นที่ต่างๆนะครับในพื้นที่ต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าการที่นะครับสแกนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรือเป็นคดีอุบัติเหตุคดีแรกนะเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นคดีอุบัติเหตุคดีแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ใช้เครื่องเหล่านี้ในการตรวจสอบทั้งหมดซึ่งเรื่องของน้องแตงโมเนี่ยมันผ่านมาเป็นระยะเวลาสามปีแล้วซึ่งแน่นอนครับสามปีที่ผ่านมามันมีข้อพิรุธและข้อสังเกตหลายอย่างมากๆที่เราจะต้องทำการตรวจสอบกันนะครับที่เราต้องการดูกันซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ ครับก็เป็นผลพวงมาจากที่มีการตรวจสอบเอาโทรศัพท์นะครับของที่บางแจ๊กส่งมาให้เนี่ยเอามาตรวจสอบแต่ล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับโทรศัพท์เครื่องนี้อาจจะเป็นการเครื่องที่โคลนมาหรืออาจจะไอโคลนโคลนมาอย่างแน่นอนแต่ถามว่าโคลนมาก็มีจุดประสงค์ที่ดีเหมือนกันนะครับได้จุดประสงค์ที่ดีเพราะอย่างที่บอกว่าคดีนี้คือคดีที่กำลังเอาผิดเจ้าหน้าที่ในการที่นะครับบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการสร้างข้อมูลเท็จหรือเปล่ามีการที่จะช่วยคนบนเรือหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังที่อาจารย์ปานเทพกับนะครับคุณอัจฉริยะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้หัวตรงประเด็นมากชัดมากอันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกช่องเนี่ยที่ตามไมโครโฟนมาอยู่ตอนนี้นะครับ ที่มาให้ความสนใจกับการลงเรือของกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยพวกเราเป็นภาคประชาชน ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ไปร่วมสังเกตการณ์กลับกันนะครับคราวที่แล้วเราทำการทดสอบโดยมีกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์แต่คราวนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเป็นผู้ดำเนินการโดยเราเป็นผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ โดยวันนี้ก็จะไปจุดที่สนใจแปดจุดนะครับแล้วก็ ทำการสำรวจรายละเอียดนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดทั้งหมดรวมถึงการใช้ดูภูมิประเทศดูสภาพใต้น้ำนะครับเพื่อมาประกอบจุดที่เราให้ความสนใจนะครับไม่ได้แปลว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ จะ ทำเฉพาะจุดที่เราสนใจนะครับหากกรมสอบสวนคดีพิเศษมีประเด็นใดที่ เห็นว่าจะเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อคดีเขาก็จะสำรวจ ต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดก็ขออนุญาตมอบให้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ผู้ซึ่งเป็นผู้ประสานงานโดยตรงนะครับแล้วก็ผู้ร้องในคดีนี้ด้วยเรียนเชิญครับ
ก็วันนี้นะครับจะมีทั้งหมด แปด จุดนะครับตาม ตามแผนงานของเราที่เราวางไว้กับทาง กรมสอบสวนพิเศษนะครับ แล้วก็จะใช้ โดรนบินทางอากาศด้วยนะครับแล้วก็ทางน้ำ นะครับจะมีเรือทั้งหมดแปดลำนะครับเป็นเรือของ กรมชลประทานสองลำ แล้วก็ของ ดี เอส ไอ หกลำนะครับที่เราสนับสนุน นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีการทำไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลเซอร์สแกนเนื่องจากว่ามันต้องทำตั้งแต่ต้นจนถึงโกตานิดนะครับจนถึงปลายทางนะ ทีนี้ก็เพื่อไม่ให้แบบเสียเวลามากเมื่อวานก็เลยมาทำไว้ไว้แล้ววันหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการทำ อย่างการถ่ายทอดสดให้กับสื่อมวลชนนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้การข่าวของเราเนี่ย ก็จะมีกลุ่มคนบนเรือนะครับก็จะมีการส่ง นะครับบุคคลภายนอกนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการส่งบุคคลภายนอกมาแล้วก็เข้ามาก่อกวนนะครับดังนั้นวันนี้เรามีการมีการวางข้อกำหนดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแล้วก็ไม่ให้มีการเข้ามาป่วนอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าวันนี้นะครับเข้ามาก็หิ้วเลยนะครับโดยใช้หน่วยบริการพิเศษของ ดี เอส ไอ นะครับนะชุดหนึ่งนะครับทำการสแกน โดยใช้โดรนบินนะครับสังเกต นะครับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ใช้วิธีคือหิ้วแล้วก็ไปที่ห้องขังกรมสอบสวนพิเศษนะครับเพื่อรอสอบสวนต่อไปนะครับในส่วนของสื่อมวลชนวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางชุดพิยักษ์นะครับจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกเรื่องของการที่จะติดตามเรือว่าจะไปได้กันยังไงนะครับซึ่งเราเตรียมไว้ทั้งหมดแปดลำนะครับนะ เรือลำหนึ่งก็ จุได้ประมาณห้าคนก็ประมาณสี่สิบคนนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้
ทีนี้ ทีนี้อยากจะเรียนให้ทราบความสำคัญของการสำรวจก่อนหน้านี้นะครับ คือด้านหนึ่งคุณอัจฉริยะได้ไปสำรวจ เองตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตหลายประการ ที่ การสำรวจเกิดขึ้นจากภาคประชาชนนะครับผมว่าสาระสำคัญอันนี้ก็สำคัญเพราะจะเป็นประเด็นแห่งคดีต่อมาแน่นอนนะครับอยากจะให้คุณอัจฉริยะได้อธิบายว่าไปสำรวจภาคกลางคืนด้วยตัวเองแล้วเห็นอะไรในสิ่งที่ยังที่สื่อมวลชนยังไม่ทราบบ้าง
คือถ้าทำกลางวันกับกลางคืนจะแตกต่างกัน กลางคืนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าถ้าเรือลำเกิดเหตุเนี่ยไปติดผักตบนะครับ เครื่องเซ็นเซอร์เนี่ยจะร้องนะครับร้องไปที่ตัวพวงมาลัย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็จะร้องนะครับพอร้องปั๊บเนี่ยใบพัดมันต้องหยุดนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีการตกเรือจริงของคำพูดของนายแซนนะครับแล้วก็น้องแตงโมตกไปโดนใบพัดเรือจริงนะครับรับรองว่าเรือนะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเรือต้องจอดครับนะเรือต้องจอดทันทีเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันจะตัดใบพัดนะครับไม่ให้เครื่องยนต์สามารถนะครับไปต่อได้นะครับอันนี้คือจุดที่เราทำมีการทดลองถึงห้าครั้งในเวลากลางคืนจุดที่สองคือในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะเห็นแสงไฟของ
ทันที
สองข้างทางนะครับสว่างมากนะครับดังนั้นการจะมาปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยเลิกเลิกเลิกพูดได้เลยนะครับมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็
จะคิดได้เลย
สองข้างทางนี่จะมีร้านอาหารหลายร้านนะครับแล้วก็มีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนมีทั้งชาวบ้านนะครับอยู่ริมสองฝั่งเนี่ยนะครับอันนี้ก็ตัดไปได้เลยว่าเรื่องที่ว่าปวดปัสสาวะนะครับนะที่มาปัสสาวะท้ายเรือก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็ ห้องน้ำในเรือก็ไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียซึ่งการเอา ของที่ไปใส่ภายหลังเนี่ยนะครับมีการสร้างสถานการณ์โดยการเอาเอาน้ำสองแพ็คนะครับไปใส่ใน ในห้องน้ำเรือหรือมีกล่องอะไรไปใส่ห้องน้ำเรือเนี่ยมันทำตอนหลังนะครับไม่ใช่ทำจากตอนแรกนะครับดังนั้นเนี่ยคำพูดของนายปอนะครับที่ให้การไว้นะครับกับศาลก็ดีกับอัยการก็ดีกับตำรวจก็ดีคือเรือลำนี้ห้องน้ำไม่ได้เสียนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับนะอันนี้ก็คือตัดทิ้งไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นต่อมาเรื่องบาดแผลของใบพัดเรือนะครับก็พิสูจน์ในศาลอาญาไปแล้วนะครับว่าบาดแผลน้องแตงโมเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับอันนี้ก็ได้ข้อยุติไปแล้วนะครับเพราะว่าศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในขณะนี้สิ่งที่เรากำลังหาในวันนี้คือ น้องแตงโมหายจากเรือไปกี่โมงกันแน่นะครับน้องแตงโมหายไปจากเรือกี่โมงกันแน่แค่นั้นเองนะครับ มันจะเป็นปริศนาเลยว่าถ้าหากเราพิสูจน์ได้ว่าน้องแตงโมหายจากเรือไปช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก่อนที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าตกเรือในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็แสดงว่าสิ่งที่ตำรวจทำมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นแม้กระทั่งคนบนเรือที่พูดก็เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นดังนั้นนะครับมันจะกระทบกับคดีที่ ที่เราจะมีการ นะครับขอแก้ไขคำฟ้องแล้วก็จะมีคดีที่ บอกได้เลยว่า สิ่งที่มีคำพิพากษามาแล้วนะครับก็อาจจะเป็นโมฆะนะครับตามกฎหมายที่เราได้มีการวางแผนไว้แล้วรอศาลนนทบุรีตัดสินคดีก่อนนะครับซึ่งอันเนี้ย ตามเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะขอเป็นคดีพิเศษในเดือนเมษายนเป็นข้อหาใหม่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ คดีเดิมไม่ได้เกี่ยวข้องกับนะครับชุดตำรวจเดิมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ กลุ่มที่ เรื่องของเจ้าที่รัฐนะครับจะเป็นเรื่องของข้อหาใหม่เลยนะครับอันนี้ก็มีการวางวางแผนไว้หลายหลายคดีนะครับต้องหลายคดีตั้งแต่เรื่องของการค้ามนุษย์ เรื่องของการทลายกระบวนการเว็บพนันออนไลน์เรื่องของกระบวนการยาเสพติดเรื่องของรถเถื่อนเรื่องของการฟอกเงินรวมทั้งเอาผิดเจ้าที่รัฐในการทำคดีแตงโมรวมทั้งผู้สนับสนุนหรือพยานที่มีการมาเบิกความเท็จต่อศาลหรือมีการมาเบิกความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับอันนี้ก็โดนหมดครับนะซึ่งรวมแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยคนแน่นอนนะครับ
ก็อยากจะเรียนสรุปเบื้องต้นนะครับสามประเด็นสำคัญที่มีการสำรวจการกลางคืนครั้งหลังสุด ประการที่หนึ่งพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาในเวลากลางคืนเนี่ยสว่างพอที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งคนตกน้ำ ต้องเห็นแน่นอนนะครับแล้วก็พื้นที่สว่างเช่นนั้นเนี่ยไม่เหมาะแก่การปัสสาวะของผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่บนเรือของคุณแตงโมนี่แหละจะไปปัสสาวะท้ายเรือท่ามกลางแสงสว่างเช่นนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นความสว่างจึงเป็นสาระสำคัญในข้อแรกในการสำรวจกลางคืนประการที่สองก็คือ บริเวณที่การสำรวจตลอดแม่น้ำเจ้าพระยามีสถานที่อำนวยความสะดวกสำหรับการปัสสาวะได้ตลอดทางโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ท จนถึงบ้านเรือนทั่วไปที่สว่างไสวพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สำหรับการปัสสาวะได้ประกอบกับ สาเหตุสำคัญของการที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือนั้นไม่น่าจะมีเนื่องมาจากห้องน้ำในเรือไม่ได้เสีย และประกอบกับคุณแตงโมได้ปัสสาวะที่ครัวตานิดแน่นอนขัดแย้งกับคนบนเรือที่มีการออกรายการทีวีว่า คุณแตงโมไม่ได้ปัสสาวะและประการสุดท้ายซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ไม่ได้อยู่ในคดีแรกเลยตอนที่เราสำรวจก็คือเราเพิ่งสังเกตได้ว่าหากมีการปั่นโดนแม้กระทั่ง แม้กระทั่งผักตบชวา เรือก็จะหยุดทันทีเพราะมีเซ็นเซอร์อันนี้เป็นสาระสำคัญประเด็นใหม่นะครับอยากให้สื่อช่วยกันขยายผลว่า ถ้าเช่นนั้นจะแตงโมจะโดนใบพัดเรือได้ยังไงซึ่งสามเหตุผลนี้แม้กระทั่งการสำรวจคืนเดียวเราก็เห็นว่าการโดนใบพัดเรือและการตกน้ำและการปัสสาวะไม่สมเหตุสมผลและผิดธรรมชาติและน่าจะมีการโกหกเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเรียนสื่อมวลชนว่า วันนี้เป็นการสำรวจเพิ่มเติมนะครับเมื่อคืนก็สำรวจไปแล้วของ ดี เอส ไอ วันนี้สำรวจเพิ่มเติมเพื่อให้สักขีพยานเนี่ยได้เห็นก็คือสื่อมวลชนแล้วก็อยากจะเรียนขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่องและทำการบ้านในการเจาะลึกอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าไม่มีสื่อมวลชนที่ร่วมกันทำ อย่าง อย่างเข้มแข็งก็คงไม่มาถึงวันนี้ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกเราทั้งหมดที่อยู่ทำงานอยู่ในขณะนี้ก็อาศัยจากข้อมูลพวกท่านที่ทำกันสามปีที่แล้วแหละครับมาประกอบมาสังเกต แล้วก็มาเก็บข้อมูลแล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติมก็ขอบขอบคุณสื่อทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ
แล้วก็เรือวันนี้นะครับที่วิ่งนะครับวิ่งตาม จี พี เอส ของเรือลำที่เกิดเหตุนะครับ นะวันนี้เราจะติดตั้งระบบ จี พี เอส ที่เป็นของเรือลำที่เกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราจะเห็นเลยว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าเราวิ่งไปแล้วก็สื่อมวลชนติดตามไปจะเห็นว่าการขับเรือของนายปอเนี่ยจะขับทางซ้ายนะครับซึ่งตามปกติมันต้องขับทางขวานะครับแล้วก็ถ้าเป็นการขับของนายโรเบิร์ตนะครับเรือมันจะเรือมันจะโคลงเคงไปมาแกว่งไปมามันจะไม่มันจะไม่เหมือนคนที่ชำนาญเรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่จะเห็นว่าการขับตาม จี พี เอส เรือของ ของเก่านะครับจะเจออะไรบ้างนะครับนะแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยเราก็จะมี จี พี เอส เนี่ย เรา mark ไว้หมดแล้วว่าจุดไหนที่
เราสนใจ
ที่น่าสนใจนะครับนะ
อ่ะสื่อมวลชนเชิญถามครับเชิญครับ
อาจารย์มีความเคลื่อนไหวเรื่องโทรศัพท์บ้างไหมคะว่าตอนนี้มีความชัดเจนอะไรบ้างแล้ว
อ่าผมผมอธิบายให้ฟัง นะครับโทรศัพท์นะครับ อ่า <coughs> ข้อมูลในโทรศัพท์ เป็นของจริงนะครับส่วน อีมี่เครื่อง ไม่ใช่ของจริง นะ ก็คือว่าเครื่องที่มีการส่งไปให้ทางบางแจ็คที่อเมริกา อ่าเขาเรียกว่ามีการถ่ายข้อมูล
โคลนนิ่ง
ลงในเครื่องเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่เป็นเครื่องอีมี่เครื่องของน้องแตงโม
ไม่ใช่เครื่องต้นฉบับ
นะครับไม่ใช่เครื่องต้นฉบับนะครับแล้วก็คนที่นะครับส่งไปนะครับ ก็เป็นอดีตนักการเมืองร่วมกับคุณแม่น้องแตงโมในการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บางแจ็คนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาเราก็มีหลักฐานอีกนะครับว่าอดีตนักการเมืองนะครับก็มีการส่งผ้าขาวไปให้บางแจ็คโดยเรามีภาพนะครับคนที่ส่งนะครับเป็น รองโฆษกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับแล้วก็มีการส่งไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีการบอกด้วยว่านะครับ ให้ส่งผ้าขาวกลับมาให้คุณหญิงหมอพรทิพย์นะซึ่งอันนี้เราได้หลักฐานมาหมดแล้วนะครับ
และ และมีการกระตุ้นให้บางแจ็คเนี่ยนะครับออกไลฟ์สดเรื่องการได้ผ้ามา
ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังในการส่งมือถือส่งผ้าขาวไปให้บังแจ็คนะครับในการลวงโลกนะว่าเป็นผ้าของแตงโมเนี่ยนะครับก็คืออดีตนักการเมืองที่ทำกับผมเมื่อสามปีที่แล้วนะแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการนะครับเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างนะแล้วก็เป็นคนที่โทรมาด่าผมเมื่อสามปีที่แล้วไม่ให้ผมฟ้องหลังจากที่ผมฟ้องที่ศาลนนท์ไปแล้วนะแล้วคนคนนี้มาไม่ให้ผมฟ้องนะครับแล้วก็ไปไปหลอกแม่น้องแตงโมว่าถ้าฟ้องแล้วคุณแม่น้องแตงโมจะโดนคดีนะครับ ได้อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูนะครับว่าบุคคลใดนะครับที่เป็นการเอามือถือนะครับที่ไม่ใช่เครื่องต้นฉบับนะไปส่งที่อเมริกาแล้วก็ส่งผ้าขาวไปที่อเมริกานะครับเขาทำกันเป็นทีมเรามีภาพหลักฐานนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความคืบหน้าให้แจ้งให้ทราบ
ทีนี้ ครับอยากจะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับเรื่องโทรศัพท์เนี่ย เราเนี่ยผิดสังเกตตั้งแต่มีคนบางกลุ่มเนี่ยรู้ล่วงหน้าว่าเครื่องนี้ไม่จริง เดี๋ยวสื่อมวลชนลองไปตามดูนะครับว่าใครพูดบ้างกี่ครั้ง แต่เราก็ได้สังเกตเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ เรารู้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริงต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาตรวจสอบเราไม่เคยยืนยันนะครับว่าเป็นเครื่องจริงหรือไม่ นะครับเรารอการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องสำคัญโทรศัพท์จริงหรือไม่ สองข้อมูลจริงหรือไม่ ย้ำว่าตอนมาเครื่องก่อนมาตอนมาครั้งแรกของเครื่องโทรศัพท์ครั้งนี้ตามข่าวที่ปรากฏนะครับ ไม่มีรูปและมีข้อมูลอะไรเลยเหมือนเครื่องเปล่าๆแต่ว่าเหมือนโคลนนิ่งมาจาก โทรศัพท์คุณแตงโมนะครับยังไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสลับเครื่องตอนไหน แต่รู้ว่ามีจุดเปลี่ยนหลายจุดตั้งแต่คืนเกิดเหตุนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในที่สุดจะต้องสืบได้ครับเพราะในที่สุดเขาลืมไปหนึ่งข้อ ว่าพอได้โคลนนิ่งโทรศัพท์แม้จะลบข้อมูลแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือการกู้ Gmail ของคุณแตงโมและเข้าไปใน iCloud กู้ข้อมูลสำเร็จทำให้ภาพที่หายไปเนี่ยกลับคืนมาได้ ดังนั้นเมื่อคืนเราก็ตรวจสอบบางเรื่องเพื่อจะดูว่าข้อมูลจริง หรือไม่นะครับเราตรวจสอบบางเรื่องโดยเฉพาะ เอส เอ็ม เอส การแจ้งข่าวของโทรศัพท์ที่กู้มาได้จากเดิมหายไปเนี่ยนะครับว่าตรงกับสภาพข้อเท็จจริงไหมพบว่าข้อมูลถูกต้อง แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยถูกสลับ เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนต้นว่ามีคนพยายามสลับโทรศัพท์ต้นฉบับไปเช็คอีมี่แล้ว อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกับเครื่องจริงซึ่งน่าจะมีการวางแผนสองชั้นไปย้อนกลับได้เลยครับว่าใครพูดบ้างและเราก็พบว่ามีคนพูดอยู่สองคน ที่พูดประจำเลยว่าโทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องจริงและรู้ล่วงหน้า นะครับหนึ่งในนั้นสื่อลองไปตามดูคนที่หนึ่ง คนที่สองเนี่ยก็รู้ล่วงหน้าเหมือนกันพยายามเตือนตั้งแต่หมอธวัชชัยว่าจะเป็นเครื่องจริงหรือไม่ เหมือนกับรู้ล่วงหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า ดี เอส ไอ จะเปิดทั้งหมดว่ามันเป็นขบวนการทำในขั้นตอนไหนครับ
จนถึงตอนนี้มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานอะไรที่จะสามารถรื้อคดี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดเปิดหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรม ให้ให้ให้ดูแล้วกันในรายการนิวฮาวแล้วกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวติดตามอาจารย์ปานเทพเพราะผมผมให้ภาพไปแล้วผมให้หลักฐานไปแล้วนะครับเพราะว่าการเผยแพร่เนี่ยผมจะให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เผยแพร่ให้สื่อมวลชนนะครับแล้วผมคิดว่าพรุ่งนี้ควรจะเปิดนะอาจารย์
ได้ครับพรุ่งนี้ผมเปิดนะครับ
พรุ่งนี้จะให้เปิดนะครับว่าเป็นการถูกฆาตกรรมยังไงนะครับและโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับนะ
ครับ
อาจารย์ครับผมมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทราบพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทราบครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทราบครับ
ผมมีข้อสงสัยเรื่องผ้าขาวครับมันเป็นผ้าเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
คือตอนนั้นน้องแตงโมเนี่ยเขามีผ้าขาวพันอยู่
ตอนนี้
แล้วเขาก็อ้างว่าคนที่ส่งเนี่ยอดีตนักการเมืองที่ส่งไปเนี่ยอ้างว่าเป็นผ้าที่น้องแตงโมเนี่ย คนของเขาอะเก็บได้ นะครับก็เลยส่งไปบางแจ็คเนี่ยเพื่อไปตรวจ ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจคราบเลือดนะครับนะก็ปรากฏว่าเป็นผ้าที่ซื้อจาก สำเพ็ง นะซื้อจากสำเพ็งไปนะครับ นะอันนี้เราเรามีหลักฐานหมดแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าทุกอย่างที่ส่งไปไม่ใช่ของจริงทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ของจริง
อย่างนี้ครับเราต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะทั้งทุกๆฝ่ายคิดหลายๆมุม
นะ
นะครับข้อแรกเนี่ย บางแจ็คถ้าเขาจะปลอมข้อมูลเนี่ยเขาคงไม่ส่งเครื่องกลับมา นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเนี่ย บางแจ็คได้รับข้อมูลจากใคร และใครคนนั้นเนี่ยประกาศว่าหลังเลือกตั้งแล้วเขาจะออกมายอมรับว่าเป็นข้อมูลหรือพยานและวัตถุพยานจากเขาเองหรือเครือข่ายเขาเองเนี่ยแต่เขาไม่ได้พูดบางแจ็คก็กลายเป็นแพะรับบาปไปนะครับในการถูกวางยา แต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงจะเป็น คนคนนั้นที่เป็นคนหรือเครือข่ายคนคนนั้นที่ส่งมาก็ต้องถามว่าพวกเขา ได้ข้อมูลนี้มาอย่างไรหรือพยานวัตถุอย่างเหล่านี้มาอย่างไรในขั้นตอนไหน นะครับอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปให้โอกาสเขาในการชี้แจงแต่ มันจะปรากฏทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทาง ดี เอส ไอ เขาตรวจสอบได้หมดตั้งแต่ สารพันธุกรรมนะครับของความเกี่ยวข้องของคนมันจะสืบได้ทั้งหมดแหละครับในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าณขณะนี้ข้อมูลในโทรศัพท์ที่กู้มาได้เราตรวจสอบบางเรื่องก่อนนะพบว่ามันสอดรับกับข้อเท็จจริงครับ นะ
อันนี้เป็นภาพที่ เป็นกล่องมือถือที่แม่แตงโมส่งไปที่อเมริกา ซึ่ง
เช็คแล้ว
เราเช็คแล้วนะครับว่าคนที่เขียนหน้ากล่องไม่ใช่แม่แตงโม
คือใคร ครับ
นะอันนี้บอกก่อนว่าวันนั้นวันที่แม่แตงโมไปส่งกล่องพัสดุ ไปให้มือถือบางแจ็คที่อเมริกา มี อดีตภรรยานักการเมือง ไปด้วยนะครับนะ นะครับ นะ นี่ครับภาพนี้นะครับ นะ
จัดใหม่ขอถ่าย
เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวผมส่งไลน์ในแจ้งข่าวให้
แจ้งให้ดีกว่าเนาะ
ตอนนี้เราพอมีข้อมูลไหมคะว่าแล้วโทรศัพท์เครื่องจริงอยู่ที่ไหน
อาจารย์คะ
เราเราอย่างนี้ครับ <coughs> คือขณะนี้ ดี เอส ไอ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องเอามือถือเครื่องนี้ไปเช็คกับตำรวจนะครับว่าวันที่มีการส่งมือถือเนี่ยจากคนบนเรือให้ตำรวจตรวจสอบเนี่ยเป็นเครื่องเดียวกับเครื่องนี้ไหมประเด็นที่หนึ่งนะครับมันจะย้อนกลับไปที่คนบนเรืออีกแหละว่าวันที่ตำรวจเอาเอามือถือคุณไปดูดเซราไบต์นะครับเป็นเครื่องเดียวกับเครื่องนี้ไหมสองตำรวจเนี่ยคืนมาให้แม่แตงโมเนี่ยเป็นเครื่องนี้ไหม
เครื่องเดียวกันไหม
อ่านะครับผมบอกแล้วไงว่าใครทำอะไรไว้มันก็จะสนองกลับไปหมดแหละและอย่าลืมนะครับว่าเรามีการเก็บ ดี เอ็น เอ เครื่องนี้ไว้แล้วเดี๋ยวผล ดี เอ็น เอ จะออกอาทิตย์นี้ก็จะรู้เลยว่ามือถือเครื่องนี้มีกี่คนที่มีลายนิ้วมือ
ที่สัมผัสบ้าง
นะครับนะอันนั้นทุกอย่างก็จะ reverse กลับไปที่ คนที่ต้นทางหมดนะครับ
ก็แสดงว่ามันมีขบวนการปกปิดข้อมูลใช่ไหมครับถึงต้องทำแบบนี้ ใช่ไหมถ้ามีการสลับโทรศัพท์ได้ก็แสดงว่าต้องการปกปิดบางอย่างเกี่ยวข้องกับเครื่องจริงๆที่ไม่ใช่แค่ข้อมูลซึ่งเป็นอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าทาง ดี เอส ไอ คงจะสืบได้เร็วๆนี้ครับ นะ
การล่องเรือของ ดี เอส ไอ วันนี้ทางทีมงานคาดหวังที่จะเจอพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ถ้าถามผมนะ ผมมารู้หมดแล้ว แต่ว่าเนี่ยผมวันนี้ผมเนื่องจากว่า ผมไม่อยากลงนะผมจะให้น้องๆลงไปนะครับเพราะว่าผมไปจำลองกันมาหมดแล้ว
ไปสองรอบแล้ว
ผมไปทำผมทำมาหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วตั้งแต่สามปีที่แล้ว
แล้วก็วันเนี้ย ผมมีภารกิจวันนี้เช้านี้ที่ศาลนนทบุรีกับคุณหมอนภพัฒน์นะครับหมอนิติเวชที่จะมีการฟ้องร้องกันในคดีวันนี้นัดพร้อมเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีใกล้ๆเที่ยงแต่ว่าเช้านี้ก็จะให้น้องๆทุกคนได้ได้ขึ้นเรือไปเพราะว่าถ้าผมเอาคนขึ้นไปผมก็จะไม่มีน้องๆได้ขึ้นอีกผมก็เลยวันนี้ผมจะไม่ขึ้นผมจะแสดงมาอยู่ที่นี่แล้วกันแล้วผมมีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับทุกทุกทุกท่านวันนี้นะครับนะครับ
พี่อ่านคะแปดจุดที่ ว่าเนี่ยค่ะ มีจุดไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่ามันมี
ทุกจุด
มีมีอยู่สองจุดมีสองจุด
ที่บอกว่า
มีสองจุดเรายังยืนยันจุดเก้าสิบสอง จุดหนึ่ง
จรัญจรัญเก้าสิบสอง
จากนั้นเก้าสิบสองจุดหนึ่งแล้วก็จุดยี่สิบสองอ่ายี่สิบจุดสามหกจุดหนึ่ง
เป็นจุดที่บอกว่าที่เราสงสัยใช่ไหมคะว่าที่มือของแตงโมกับทราย
คือคือจุดสองจุดเนี่ยเป็นจุดที่เราคาดว่า น่าจะหายไป นะน่าจะหายไปคือยี่สิบจุดสามหก นะ นะครับเอาว่า ขณะนี้เราเราเราเชื่อว่าน่าจะหายไปตอน ยี่สิบจุดสามหก มากกว่าที่จะหายไปตอน ตอนที่จรัญเก้าสิบสองเนาะ
จรัญเก้าสิบสองก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สอง
อ่านะครับแต่แต่น้องแตงโมเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ตกเรือแน่นอนนะครับเราพิสูจน์กันมาแล้วนะครับพร้อมกับทีมดีไอนะไม่ได้ตกเรือไม่ได้โดนไม่ได้โดนเอาง่ายว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่คำฟ้องเอาง่ายไม่ได้เป็นอย่างที่คนบนเรือพูดนะ อันนี้เราพิสูจน์แล้ว นะครับแล้วก็เราก็รู้แล้วว่าตำรวจคนไหนวางแผนให้นะ นะครับตำรวจคนไหนวางแผนให้ตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับรถหรูตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับเราเรารู้ตัวหมดแล้วเอางี้ว่าเรารู้ตัวหมดแล้วแล้วก็เจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับรถหรูเจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันนี้ก็ตำรวจก็ไปกินนอนบ้านเขาเราก็ทราบหมดแล้วนะครับทุกขั้นตอนตอนนี้เราทำไปไกลแล้วนะครับต้องต้องบอกว่าพวกผมทำกันไปไกลแล้วนะครับเพราะนั้นไม่กล้าพูดแล้วครับว่าประมาณเมษาเนี่ยนะครับเราจะขอเป็นคดีพิเศษนะครับในคดีค้ามนุษย์นะในคดีค้ามนุษย์ต้องบอกก่อนนะ
อืม ครับอาจารย์ปานเทพครับก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพที่เรียงต่อกันหลายร้อยรูปนะฮะอันนั้นก็คือเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรบ้าง
คดีหนึ่งคดีหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวอย่างว่าวิธีการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ครับ
เวลามันคนเกี่ยวข้องเยอะๆเนี่ยเขากวาดทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นคดีหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคดีไหนนะครับ
ครับ
ให้เห็นวิธีการทำงานว่าเขาทำงานอย่างละเอียดเช่นเดียวกันกับคดีนี้คนเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่แล้วก็กวาดทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะกลับตัวมาเป็นพยานหรืออยากจะเป็นจำเลยร่วม ซึ่งตอนนี้ผมยืนยันว่ามีหลายคนต้องการเปลี่ยนตัวเองมาเป็นพยานและมาให้ข้อเท็จจริงเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังเป็นโอกาสสุดท้ายที่หลายคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นพยานได้ถ้ามีความบริสุทธิ์ใจ นะครับ
คือภาพนั้นอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ภาพนั้นเป็นคดีสำคัญคดีหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก แต่ทำจากไหน ทำจากมือถือทำจากเส้นทางการเงิน นะมันถือออกมาเป็นภาพคนเป็นร้อย อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ทำจากมือถือทำจากเส้นทางการเงิน นะครับเดี๋ยวก็จะรู้หมดเลยครับว่าใครร่วมกระบวนการบ้างติดต่อใครบ้างนะครับวันเกิดเหตุตำรวจคนไหนเป็นคนกุนซือวางแผนตั้งแต่นะครับหลังเกิดเหตุจนถึงตีห้า นะครับตลอดทั้งคืนอย่างเงี้ย
ยังประสานกันอยู่เลย
เราก็ยังรู้นะครับว่าเป็นใครแล้วก็ นักการเมืองคนไหนที่โทรหา นะครับทั้งวันเกิดเหตุทั้งหลังเกิดเหตุนะครับดาราคนไหนโทรหานะครับอันนี้เราทราบหมดนะ
พิธีกรด้วยนะครับ
นะครับทุกคนใครใครโทรมาเนี่ย นะครับเราทราบหมดใครเป็นคนถอนเงินออกจากบัญชีแตงโมเราก็ทราบหมดนะครับนะ
ประเด็นเรื่องของการถอนเงินเนี่ยฮะที่ว่าหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้วเนี่ยหรือว่าคุณแตงโมเนี่ยเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดแล้วเนี่ยยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ยังมีการถอนเงินอยู่ในประเด็นนี้เราสามารถกู้
อันนี้
เราไม่ได้พูดว่าถอนเงินนะครับมีธุร
ข้อมูลมาจากไหน โอนเงิน
ไม่ใช่โอนนะครับมีธุรกรรมทางการเงินเกิดขึ้น
อ่าฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าฮะ
เอางี้ว่านะครับนะเดี๋ยว
เดี๋ยวรายละเอียด
ขณะนี้อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบกันอยู่
ครับ
ก็คือเป็นข้อมูลจากโทรศัพท์นะครับหรือว่า
ใช่เป็นข้อมูลจากโทรศัพท์ที่เราได้มาอยู่แล้วนะครับนะซึ่งอันนี้มันไม่ไม่พลาดหรอกครับว่าเป็นเป็นอะไรนะแต่เราเห็นมาแล้วนะว่าใครใครทำอะไรธุรกรรมการการเงินแล้วไปเอามือถือแตงโมเนี่ยไปทำอะไรอีกเราก็
ครับ
ไปทำหลังจากนั้น
ทราบมาแล้วนะครับ นะอันนี้เราทราบหมดแล้วนะครับ นะขอเวลาเรา
จัดการแล้วกันจัดการกับข้อมูล
ให้ แต่ว่าจะเปิดให้สื่อมวลชนเห็นทุก
ทุกขั้นตอน
ทุกทุกขั้นตอนแล้วก็ทุกวันอังคารกับวันศุกร์
ครับ
นะ นะครับโอเคเนาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์ลง
นี่แหละครับที่อาจารย์ปานเทพกับนะครับคุณอัจฉริยะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ถึงประเด็นต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่เปิดเผยออกมาตอนนี้ค่อยๆออกมาทีละอย่างออกมาทีละอย่างนะครับและตอนนี้กำลังรวบรวมนะครับทำให้ทุกอย่างก็อย่างที่บอกว่าอาจารย์ปานเทพเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยเนี่ยเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยเนี่ยครับว่ามีมีพิรุธตรงนี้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 ตอนตอนนี้พิสูจน์แล้วอันนี้อันนี้พิสูจน์ไปแล้วอันนี้พิสูจน์แล้วตรงไหนที่ยังไม่พิสูจน์ตรงไหนที่จะรอการพิสูจน์และวันนี้ก็คงจะมีการพิสูจน์นะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็มีการพิสูจน์ได้เยอะก็คงจะมีข้อมูลที่สรุปออกมาได้เยอะเรื่องนี้น้องแตงโมต้องตามกันยาวๆครับ